ความสุขพบได้ที่ใจ อะไรก็เริ่มตรงนี้ เพียงเรารู้จักวิธี สิ่งดีก็มีตามมาอย่ามัวหลงทางเรื่อยไป
สวัสดีกำลังพลและครอบครัวทุกๆท่านนะครับ พบกันวันนี้ มีเรื่องดีๆมาเล่า มีข่าวดีๆมาแจ้ง มีเหตุให้แสดงสารธรรมครับ พบกับอนุศาสนาจารย์ศูนย์สงครามพิเศษ วันนี้ขอเสนอในเรื่อง จนเพราะอะไร ทำไมจึงจน เพื่อเป็นอนุสติสำหรับทุกท่านที่รอดพ้นจากความจนและเห็นกับตนมาสู่ความเป็นคนร่ำรวยในโอกาสต่อไปนะครับ ความยากจนนั้นทุกคนไม่พึงปรารถนาครับ ไม่มีใครอยากได้ ไม่มีใครอยากประสบกับชีวิตแบบนี้ มีครอบครัวบ้านเมืองใด ประเทศใดก็ไม่มีใครอยากให้ประเทศนั้นครอบครัวนั้นยากจนครับ เพราะว่าความจนนั้นเป็นปัญหา เป็นอุปสรรคสำหรับการดำเนินชีวิต ในสังคมมนุษย์ทุกหมู่เหล่า ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ท่านก็ได้กล่าวแล้วก็หาสาเหตุของปัญหาในเรื่องของความจน เรามาว่ากันด้วยหลักอริยสัจสี่เลยนะครับว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความจน มาแสวงหาคำตอบกันแบบบ้านๆเลยครับ ความจนนั้นแยกออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันครับ หนึ่ง จนเพราะไม่มี สอง จนเพราะไม่พอ สาม จนเพราะไม่เจียม และ สี่ จนเพราะไม่จำครับ ประการแรกนั้นจนเพราะไม่มีเป็นความจนที่เกิดจากกฎแห่งกรรมของมนุษย์ที่ได้กระทำไว้ตั้งแต่ในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ อันนี้เป็นเหตุในอดีต จึงนำมาสู่ผลในปัจจุบันนี้นะครับ อดีตทำกรรมไม่ดีไว้ ปัจจุบันก็จนได้เหมือนกันครับ ซ้ำปัจจุบันยังสร้างเหตุไม่ดีไว้อีก อนาคตก็ไม่ต้องไปหาหมอดูที่ไหนทำนายทายทักว่าจะรวยหรือว่าจะจนนะครับ รับประกันได้เลยว่าจนตลอดกาลครับ ความจนจึงเป็นผลที่มาจากเหตุ สาเหตุของความจนนั้นในทางพระพุทธศาสนา ก็จะกล่าวไว้ประมาณ สี่ ข้อด้วยกันนะครับ เป็นหัวใจของเศรษฐีหัวใจของยาจกเลยล่ะครับ หัวใจของยาจกนั้นก็บอกว่า หนึ่ง ไม่ขยันหา สอง รักษาไม่ดี สาม มีมิตรชั่ว สี่ เลี้ยงชีวิตไม่เหมาะสม ข้อแรกนั้นไม่ขยันหาก็คือคนที่ขี้เกียจนั่นเอง ไม่รู้จักทำมาหากิน ตื่นสาย ไม่รู้จักใช้หัวคิดใช้สติปัญญาทำมาหากิน เกียจค้านครับ เห็นแดดร้อนก็บ่นว่าร้อน เห็นอากาศหนาวก็บอกว่าหนาว เห็นอะไรก็บ่น เรียกว่าไม่ทำการไม่ทำงาน เกียจค้านอยู่เป็นนิด เมื่อเวลาจะมีกินอะไรเสีย ก็เลือกกินอีกต่างหาก แบบนี้ต้องรอให้ท้องหิวก่อนครับ ถึงจะหาวิธีการทำมาหากินได้ ซึ่งบางคนที่อยากจะรวยก็คิดทุจริตรวยทางลัดโดยมิจฉาชีพต่างๆนานานะครับ ทำให้เดือดร้อนไปทั่วทุกสารทิศ กลายเป็นคนขี้เกียจครับ พระท่านจึงบอกว่า ณสิยาโลกวัฒโน ไม่ควรเป็นคนรกโรค อย่าเป็นคนหนักแผ่นดินนั่นเองครับ ข้อที่สองครับ รักษาไว้ไม่ดี หมายความว่าเป็นผู้ที่ไม่รู้จักประมาณในการใช้จ่าย ไม่รู้จักเก็บรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ หามาได้เท่าไหร่ ปิดช่องโหว่ของรายจ่ายไม่หมด กินจนหมดใช้จนหมด จ่ายจนหมดไม่เหลือไว้เลย ไม่รักษาไว้เลย นี่เรียกว่าไม่คิดถึงวันหน้า แถมใช้จ่ายเกินตัวเป็นหนี้สินอิลุงตุงนาง เป็นหนี้สินล้นพ้นตัว บางคนเงินเดือนหมื่นห้าใช้ชีวิตสองหมื่น แบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะรวยได้ละครับผม เรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่รู้จักประมาณในการใช้จ่าย ก็เป็นบ่อกเกิดของความยากจนเช่นเดียวกัน ข้อที่สามครับ มีมิตรชั่วครับ คบคนพาลคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล สุภาษิตนี้ยังคงใช้ได้อยู่จนปัจจุบันนะครับ คบเพื่อนที่ดื่มสุราเมรัย ตกเย็นมาก็ชวนกันดื่มสุราเมรัย คบเพื่อนที่สูบบุหรี่ก็สูบบุหรี่ด้วยกัน คบเพื่อนที่สัมมาเลเทเมาก็สัมมาเลเทเมา คบเพื่อนที่เล่นการพนันเล่นยาเสพติดก็ต้องเล่นการพนันและเล่นยาเสพติดเหมือนเหมือนกันครับ พระท่านจึงบอกว่าความดีจะนำสิ่งดีเข้ามาหาตน ความชั่วก็จะนำสิ่งชั่วเข้ามาหาตนเช่นเช่นเดียวกันครับ คนดีมักจะได้พบคนดี มักจะได้ของดีๆ มักจะอยู่ในสังคมที่ดีๆครับ คนชั่วก็มักจะมีเพื่อนชั่วมีมิตรชั่ว ไปที่ไหนมาที่ไหนก็จะเจอสิ่งชั่วๆ เจอมิตรชั่วร้าย มีคนพาลเป็นมิตรอยู่ตลอด แล้วก็นำสิ่งไม่ดีเข้ามาหาชีวิตอยู่ตลอดไป พระท่านจึงบอกว่า ยาทิสังวปเตพีชังตาทิสังละปเตพลัง หว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น คบคนเช่นใดก็ย่อมเป็นคนเช่นนั้นเหมือนกัน ข้อที่สี่ครับ เป็นข้อสุดท้าย เลี้ยงชีวิตไม่เหมาะสมครับ เป็นความผิดพลาดของชีวิตมนุษย์นะครับ ที่วางตนไม่เหมาะสมครับ มีกินมีใช้เกินประมาณครับ เงินเดือนหมื่นห้าซื้อนาฬิกาหมื่นเก้า ซื้อรองเท้าสองหมื่น ใช้เกินตัวเอง ราคาแพงเกินไปครับ เรียกว่ามีรสนิยมสูงแต่รายได้ต่ำ รายได้ต่ำติดดินครับ กินอย่างหรูอยู่อย่าง ยาจกครับ เวลาออกนอกบ้านกินหรูครับ ดูดี แต่กลับบ้านต้มมาม่าปลาเค็มครับ แบบนี้ เรียกว่าเลี้ยงชีวิตไม่เหมาะสมครับ ใช้เงิน ไม่สมเหตุสมผล มีเงินเดือนออกมาบางทีเพื่อนก็มาหยิบมายืมแล้วครับ สังเกตได้ว่าเพื่อนที่มาหยิบยืมบ่อยๆครับ เงินเดือนออกมาสิบห้าวัน มายืมเราแล้วครับ แล้วก็บ่นว่าทำไมถึงไม่รวยสักที ทำไมจนอยู่ตลอดปีตลอดชาติ แบบนี้ก็จนไปเรื่อยครับ การใช้ชีวิตหรูหราเกิน ตัวเองนะครับ แต่งตัวเกินเงินที่มีอยู่ใช้เงินเกินเงินเดือนที่เรารับอยู่ทุกๆเดือนครับ บางคนมีค่าปลีก ยังไม่พอค่าใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยในแต่ละเดือนเลย เรียกว่าหมุนจนไม่รู้จะหมุนแบบไหนแล้วนะครับ บัตรเครดิตที่มีก็ใช้จนแทบจะเต็มวงเงินครับ นี่เรียกว่าเลี้ยงชีวิตไม่เหมาะสมครับ ก็เป็นเหตุแห่งความจนได้เหมือนกัน ประการที่สองครับ จนเพราะไม่พอครับ เรียกว่า ไม่รู้จักประมาณไม่มีมัตตัญญุตา แถมไม่มีความสันโดษ หรือว่ารู้จักยินดีรู้จักพอ เรียกว่ากินเกินกว่าที่ เราหาได้ เที่ยวเกินกว่าที่จะเราหาได้ อยู่เกินพอไม่รู้จักพอครับ ทำอะไรก็ไม่รู้จักพอ แบบนี้ไม่มีวันรวยครับ คนรวยคนเป็นเศรษฐีได้นั้นต้องรู้จักพอครับ พออะไรบ้าง พอแก่รายได้ พอแก่กำลัง พอแก่ความเหมาะสม พอแก่ รายได้นั้นก็หมายความว่า มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าใช้ลงให้มากจะยากจน นี่สุภาษิตไทยก็สอนไว้แบบนี้นะ ให้รู้จักพอ อย่าใช้ให้มันเกินกับรายได้ ถ้าพอแก่กำลัง กำลังเรามีเท่านี้ใช้เท่านี้ ไปวัดพระท่านก็ยังบอกเลยว่า ทำบุญแต่พอตามกำลังศรัทธานะคุณโยม ไม่ได้มีการบังคับให้ทำมากนะ บางคนเห็นเพื่อนทำหนึ่งพัน โอ้ ฉันก็อยากจะทำหนึ่งพันด้วยเหมือนกัน เกินกว่ากำลัง เรียกว่าไม่ได้บุญเต็มที่ครับ ทำไปหนึ่งพันแต่ เรามีเหตุจะต้องใช้เงินครับ ทำไปแล้วก็เสียดาย สู้ทำเพียงแค่หนึ่งร้อย แต่ดีใจอิ่มเอิบบุญกับที่เราทำไปนั้น น่าจะได้อานิสงส์มากกว่าครับ ถ้ารู้จักพอครับ ก็จะรวยได้เหมือนกัน คนไม่รู้จักพอวางตนไม่เหมาะสม ก็ไม่มีวันรวยครับ ประการที่สามครับ จนเพราะไม่เจียม เรียกว่า มีกิเลสเป็นเหตุให้จน มีความหลงเป็นเหตุให้จน หลงอะไรบ้างครับ หลงลาภ หลงยศ หลงสรรเสริญ หลงสุขครับ หลงว่ามั่งมี ลืมตนครับ เพลินใช้เงินขาดสติยับยั้ง ใช้แบบนี้ก็จนอย่างเดียวครับ เรียกว่าบางคนก็หลงไปกับอบายมุข เล่นหวยบ้าง เล่นลอตเตอรี่บ้าง เล่นการพนันบ้าง บางคนถึงบอกว่ามือทำให้รวยแต่หวยทำให้จน รวยชั่วพริบตา มันก็จนชั่วพริบตาได้เหมือนกัน อบายมุขทำให้จนได้หมดครับ มีไร่ก็หมดไร่ มีนาก็หมดนา มียศครับ มียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานก็หลงลืมตนครับ คิดว่าตนเองใหญ่โต มีเงินมีหน้ามีตาเลี้ยงจนหมดกระเป๋าเลี้ยงจน ไม่มีจะดูแลครอบครัว แบบนี้ก็จนเหมือนกันครับ สุดท้ายแล้วใช้ยศใช้ตำแหน่งไปในทางที่ผิดคิดทุจริตคอร์รัปชันทำให้เกิดผลเสียอย่างมากมาย เสียหายไม่ใช่เสียเฉพาะต่อตนเองครับ เสียทั้งครอบครัวสังคมส่วนรวมประเทศชาติ เรียกว่าหลงยศหมดราศี หลงสตรีนี่หมดคุณค่า มีการถูกร้องเรียนบ้างเป็นต้นนะครับ บางคนหลงสรรเสริญครับ ได้รับคำสรรเสริญเยินยอกล่าวชมเชย หลงระเริงกับคำพูดของคนครับ บางคนก็ หลง คนที่เคยมี บุญคุณก็หลงครับ กลายเป็นคนเนรคุณ สุดท้ายก็ไม่มีสิ่งใดเหลือ เพราะเป็นคนหลงทาง หลงสุขแบบนี้เป็นต้น และประการสุดท้ายครับ จนเพราะไม่จำ โบราณท่านสอนว่าเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควาย ถ้าเรารู้จักคำว่าเจ็บแล้ว เราต้องจำครับ เคยล้มมาแล้ว ก็ต้องลุกขึ้นใหม่ แล้วก็ต้องไม่สะดุดล้ม กับปัญหาเดิมๆครับ บางคนเนี่ย ติดหนี้การพนัน พอใช้หนี้การพนันหมดแล้ว พอมีหน้ามีตาพอมีเงินหน่อย อ้าว กลับไปเล่นการพนันอีกแล้ว ผิดซ้ำสองอีกแล้ว ผู้บังคับบัญชาเคยให้อภัย ไม่เอาโทษไม่ลงทัน ไปผิดซ้ำสองครับ สุดท้ายก็ต้องถูกลงโทษลงทัน ทนไม่ไหวก็สุดท้ายก็ต้องถูกไล่ออกจากราชการก็มี แบบนี้เรียกว่า เป็นความจนที่ไม่รู้จักจดจำว่าตัวเองนั้นผ่านอะไรมาบ้าง เรียกว่าเจ็บเพราะไม่รู้จักจำ จนเพราะไม่รู้จักจำว่าตัวเองผ่านอะไรและผิดหวังพลาดพลั้งสิ่งใดมา ความจนที่เกิดจากการไม่จดจำเนี่ย เป็นเหตุแห่งความประมาทพลาดพลั้ง ขาดความยับยั้งหลงผิดลืมตนครับ ก็ทำให้จนอยู่วันยังค่ำจนอยู่ตลอดชีวิตครับ และความจนเนี่ยเป็นอุปสรรคยิ่งใหญ่ของชีวิตเลยนะครับ เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ครับ เมื่อเราจนครับ บ้านเมืองก็จน ประเทศชาติก็จน ถ้าถามว่าแล้วทำไมประเทศชาติจน ไม่ต้องไปโทษใครครับ โทษตัวของเราเองว่า เราทำแบบนี้ หนึ่งคนจน สังคมก็มี คนจนอยู่ในสังคมอีก แล้วเมื่อทุกคนขยันขันแข็ง ก็มีเศรษฐีในสังคม ประเทศชาติก็จะร่ำรวยได้เหมือนกัน ในท้ายที่สุดนี้ ฝากไว้เป็นวิตามินประจำจิตข้อคิดประจำใจ เพื่อไว้ใช้ในการดำเนินชีวิต ดังต่อไปนี้ครับ ความจนคือหลักประกันอันศักดิ์สิทธิ์ รู้จักคิดเห็นคุณค่าน่าฉงน จะกินใช้นุ่งห่มก็เจียมตน เพราะว่าจนจึงระวังไม่พลั้งเพลิน ความจนคือชีวิตที่ติดดิน เพียงรู้กินรู้ใช้ไม่ขัดเขิน งบรายได้รายจ่ายมิให้เกิน ไม่เจริญแน่นอนหากผ่อนเอา จนสิ่งใดอย่าให้จนความคิด ผลผลิตพัฒนาอย่างโง่เขลา ทำให้จริงมุ่งมั่นคอยขัดเกลา ขอเพียงเข้าใจตนจนและดี อย่าลืมว่าความจนก็สอนคนให้พัฒนาได้เหมือนกัน อย่าลืมทำความดี สอนเยาวชนให้เป็นคนดี รักสถาบัน ประเทศชาติ พระพุทธศาสนา และพระมหากษัตริย์ อย่าประมาทพลาดพลั้งกับการดำเนินชีวิตเร่งประกอบกิจขวนขวายทำคุณงามความดี พบกันใหม่ในโอกาสหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ
อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้ง มีบุญให้โมทนา ขออย่าหนี เริดร้างห่างไกลวัดวาอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุน ใจ